เข้าสู่โค้งสุดท้ายลดหย่อนภาษี แนะนำ 3 กองทุนลดหย่อนภาษีหลากหลายสไตล์การลงทุน เข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายของปีแบบนี้ อย่าปล่อยให้โอกาสลดหย่อนภาษีของคุณหายไปฟรีๆ วันนี้บลจ. Principal มี 3 กองทุนลดหย่อนภาษีสุดฮอตมาแนะนำที่ไม่ใช่จะช่วยแค่ประหยัดภาษี แต่ยังมีโอกาสสร้างผลตอบแทนในระยะยาวได้ด้วยครับ เริ่มจาก Principal VNEQ RMF เวียดนามเพิ่งถูกอัปเกรดสู่ FTSE Emerging Market Index เงินลงทุนต่างชาติเตรียมไหลเข้ากว่า 6,000 ล้าน US ดอลลาร์สหรัฐ เศรษฐกิจเติบโตแข็งแกร่ง กำไรบริษัทเติบโตจริง ผู้จัดการกองทุนลงพื้นที่จริงทุกไตรมาส และกองทุนนี้ยังได้รับรางวัล Morning Star 5 ดาว ต่อด้วย Principal iPop RMF กองทุน REIT ที่ได้แรงหนุนจากเฟดลดดอกเบี้ย มูลค่ายังถูกเมื่อเทียบกับสินทรัพย์อื่น กองทุนเน้นลงทุนใน REIT ไทยและสิงคโปร์ รายได้ค่าเช่าสม่ำเสมอ เหมาะสำหรับคนที่อยากลดความผันผวนของพอร์ตการลงทุน ปิดท้ายด้วย Principal EQ ESG ไทย ESG หุ้นไทยคุณภาพประสานปัจจัย ESG บริหารโดยทีมเดียวกับกองทุน Principal DEF ที่ได้รับรางวัลกองทุนยอดเยี่ยมแห่งปีจากงาน Money and Banking Award 2 ปีติดต่อกัน เน้นลงทุนหุ้นที่ได้แรงหนุนจากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้นของรัฐบาล เช่นกลุ่มค้าปลีกและอสังหาและโรงพยาบาล เลือกกองทุนลดหย่อนภาษีคุณภาพดี เลือกลงทุนกับบลจ. Principal วันนี้ครับ